สวัสดีค่ะทุกคน ประสบการณ์สงกรานต์ของชาวต่างชาติที่ไม่รู้ลืม สนุกจนอยากให้ประเทศของตัวเองมีปีใหม่แบบนี้บ้าง บางคนบอกว่าปีใหม่ไทยไม่เหมือนที่อื่น ผมไม่เคยสนุกสนานขนาดนี้มาก่อน บางคนถึงกับบอกว่าสนุกจนอยากย้ายมาอยู่ประเทศไทยแล้ว แต่มีชาวกัมพูชาที่เห็นชาวต่างชาติเล่นสงกรานต์ที่เชียงใหม่ กลับเคลมว่าเชียงใหม่เป็นกัมพูชาซะงั้น จนมีการโต้เถียงตอบกลับกันไปมากับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวไทย มาดูกันเลยค่ะว่านักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวสงกรานต์ที่บ้านเราเขาสนุกกันขนาดไหน เริ่มจากมาริซานักท่องเที่ยวจากประเทศอังกฤษคนนี้นะคะ จากบัญชี TikTok มาริซาฟิตทอค่ะ มาริซาเธอบอกว่า นี่คือวิธีที่เราควรทำใน New Year Eve ในอังกฤษนะ คลิปนี้นะคะเป็นของหนุ่มชาวโปแลนด์อายุ 17 ปี จากประสบการณ์เล่นสงกรานต์ที่เชียงใหม่ ถึงขั้นบอกว่าผมไม่เคยสนุกขนาดนี้มาก่อนเลยจากบัญชี TikTok ยาเซกโปราดา ยาเซกเขาบอกว่า สงกรานต์ที่เชียงใหม่นั้นสุดยอดไปเลย ทั้งเมืองกลายเป็นเทศกาลเล่นน้ำสุดอลังการ มีทั้งดนตรี ความมัน และความสนุกสนาน ผมไม่เคยสนุกขนาดนี้มาก่อน ปีใหม่ไทยที่นี่แตกต่างออกไป ทั้งที่ยัสเซกเขาพูดในคลิปว่าเขาอยู่ที่เชียงใหม่ แต่ก็ยังมีชาวกัมพูชามาคอมเมนต์แบบงงๆก่อนใครเลยค่ะว่า นี่คือกัมพูชาไม่ใช่ Thailand ฉันภาคภูมิใจในกัมพูชามาก จนเกิดการโต้เถียงกับเจ้าของคลิปอย่างยัสเซกค่ะ โดยคนกัมพูชาคนนี้เขาคอมเมนต์ว่า นี่คือกัมพูชาไม่ใช่ประเทศไทย แล้วเจ้าของคลิปอย่างยัสเซกเข้ามาคอมเมนต์ว่า ผมแน่ใจว่าเขาบอกว่าเชียงใหม่อยู่ในประเทศไทยนะ แต่คนกัมพูชาก็เข้ามาเถียงเจ้าของคลิปอีกว่า นี่คือกัมพูชา ฉันภูมิใจในตัวคุณมากจริงๆ กัมพูชา ยาเซกเจ้าของคลิปก็เข้าไปบอกว่า นี่คือประเทศไทยจริงๆนะ คนกัมพูชาคนนี้ก็เถียงต่ออีกว่า ก็ดูสิ นี่มันกัมพูชานะ แล้วก็มีคนไทยหลายๆคนเข้าไปคอมเมนต์ให้เขาสนุกสนานกับการเล่นสงกรานต์ ยาเซกเลยบอกว่า ขอบคุณมากๆ ผมรักประเทศไทยและคนไทย สำหรับคลิปนี้นะคะ ตัวแม่มาเยือนเมืองไทยในช่วงสงกรานต์จนกลายเป็นที่ฮือฮาค่ะ มีคนเข้าไปคอมเมนต์อย่างล้นหลามเลย คอมเมนต์แรกนะคะบอกว่า ตัวแม่แม่มาเยือนไทยช่วงสงกรานต์ คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่า ช่วงสงกรานต์ใครอยากจะเป็นอะไรก็ได้ บางคนก็อยากเป็นก็อดซิลล่า บางคนก็อยากเป็นเซเลอร์มูน คอมเมนต์ต่อมานะคะ ความลับแตกก็สงกรานต์ที่ไทยนี่ล่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะฝรั่งหลายประเทศไม่ยอมรับพวกนาง พอมาไทยได้ปลดปล่อย แถมเจอคนแปลกหน้าที่ยิ้มให้ด้วยไมตรี พวกนางน่ารัก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเขาดูแลร่างกายเขาดีมากเลยนะ น่าดูมากเลย อีกคอมเมนต์ก็บอกว่า ประเทศไทยชีวิตอิสระทุกคนเท่าเทียม สนุกให้เต็มที่ค่ะ ปีหน้ามาใหม่นะ ต่อมานะคะ เป็นครอบครัว Where Next Family ครอบครัวนี้เขาจะเดินทางไปเที่ยวทั่วโลกเลยค่ะ สงกรานต์นี้พวกเขาตั้งใจมาประเทศไทยโดยเฉพาะ เพราะเป็นเทศกาลที่ไม่ควรพลาดเลยจริงๆ พวกเขาอธิบายไว้ยาวเลยค่ะ มีแคปชั่นว่าพวกเราไม่ควรที่จะพลาดวันหยุดสุดพิเศษสงกรานต์ในประเทศไทย ดังนั้นเราจึงบินเข้ามาโดยเฉพาะเพื่อมาที่นี่เพื่อเฉลิมฉลอง ข้อควรระวังคุณจะเปียกโชกหากคุณมาเที่ยวเมืองไทยในช่วงนี้ของปี พวกเราเพิ่งกลับมาและได้เข้าสู่เทศกาลสงกรานต์ซึ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่ของประเทศไทย และถือได้ว่าเป็นเทศกาลเล่นน้ำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกโดยปกติแล้วเทศกาลนี้เกี่ยวกับการชำระล้างและการเริ่มต้นใหม่ แต่ในปัจจุบันนี้เทศกาลนี้เน้นที่ปืนฉีดน้ำ ถังน้ำ ดนตรี และความสนุกสนาน แล้วพวกเขาก็บอกสถานที่ด้วยนะคะ ว่าพวกเขาไปเล่นสงกรานต์ที่ไหนกันบ้าง หนึ่งเลยคือถนนข้าวสารค่ะ โซนสงครามน้ำแบบเต็มรูปแบบ ดนตรีอาหาร เสื้อผ้าที่เปียกโชกภายในไม่กี่วินาที 2. สนามหลวง สงบขึ้นเล็กน้อยสำหรับเทศกาลสงกรานต์ อาหารริมทางที่ยอดเยี่ยม และขบวนพาเหรดปีใหม่ 3. ไอคอนสยาม บรรยากาศสุดคึกคัก พร้อมดีเจ โซนสาดน้ำ และหลีกหนีจากความวุ่นวายสู่สุขสยาม เคล็ดลับการเอาตัวรอดคือนำเคสโทรศัพท์กันน้ำมาด้วย ใส่เสื้อผ้าสีเข้ม และปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ และอย่าลืมถุงกันน้ำที่มีเสื้อผ้าใหม่สำหรับงานปาร์ตี้หลังงาน แล้วคุณจะขอบคุณพวกเรา ต่อมานะคะ คลิปนี้นักท่องเที่ยวจากสหราชอาณาจักรค่ะ จากบัญชี TikTok Danny Global ได้ลงไว้นะคะ นี่อธิบายในแคปชั่นไว้ว่าสงกรานต์ 2568 พิธีกรเปียกโชกบนถนนสีลม ฉันรักกรุงเทพ ทุกคนอารมณ์ดีสุดๆ มันเหลือเชื่อมาก มีชาวต่างชาติเข้าไปคอมเมนต์ว่า ฉันกำลังดูถ่ายทอดสด มันตลกมากเลย อีกคนนะคะคอมเมนต์ว่า เป็นการนำเสนอข่าวที่เรียลมาก คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่า เป็นการปฏิบัติหน้าที่ท่ามกลางสมรภูมิรบอย่างหนาวสั่นมาก ส่วนคอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าจากนักข่าวกลายเป็นผู้ประสบภัย ส่วนทางด้านกัปตันอเมริกาก็มากับเขาเหมือนกันค่ะ คลิปนี้มีคนแชร์เยอะมาก จนกลายเป็นไวรัลไปเลยค่ะ มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าขึ้นภาษีนักหรอ พวกเรายำยำยำ คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าผมอยากจะไปสงกรานต์ที่ประเทศไทยจัง คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ชนะธานอสได้แต่มาพ่ายแพ้ให้กับสงกรานต์ที่ไทย อีกคนนะคะบอกว่ากัปตันแย่แล้วมาเมืองไทยสู้ไม่ไหว คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าชีวิตจริงไม่เหมือนในหนังใช่ไหมล่ะ อีกคนนะคะบอกว่าเราซุปเปอร์ฮีโร่มารวมตัวกันในวันสงกรานต์ทุกปีจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะคะ กัปตันมาแวะพักร้อนที่ไทยก็ยังเจอสงครามรอบตัวอีก คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ขนาดผู้พิทักษ์ยังตกอยู่ในสถานการณ์ลำบาก อีกคนนะคะบอกว่าชอบสงกรานต์เมืองไทยก็เพราะแบบนี้แหละ และคอมเมนต์ต่อมาค่ะ ดูท่ากัปตันอเมริกาคงยอมแพ้ให้กับสงกรานต์ไทยแล้วล่ะ ส่วนคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปรองเท้ากินขาของโรแมนเฮิร์ฟมีคนเข้าไปชมมากถึง 18 ล้านเลยค่ะ ถึงแม้เหตุการณ์นี้นะคะ จะเกิดขึ้นเมื่อปี 2023 แต่เจ้าของคลิปได้นำมารีโพสต์อีกครั้ง จนกลายเป็นไวรัล คนดูถึง 18 ล้านเลยค่ะ มีคนเข้าไปคอมเมนต์ว่า ยินดีด้วย คุณผ่านการเล่นสงกรานต์ได้ครบเครื่องแบบคนไทยแล้ว นี่แหละที่เขาเรียกว่ารองเท้ากินขา อีกคนนะคะคอมเมนต์ว่ามาถึงสงกรานต์ไทยอย่างแท้จริง คนต่อมาบอกว่ามันเกิดขึ้นทุกปีไม่ต้องกังวล คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ขอโทษนะ ฉันหยุดหัวเราะไม่ได้เลยอ่ะ ขอให้สนุกกับวันหยุดกับวันสงกรานต์นะ ต่อมานะคะ จากบัญชี TikTok ของ Bearded Travels แก๊งนี้นะคะ แน่นอนว่ามันไม่แพ้แก๊งอื่นๆ ไปเล่นน้ำกัน ไปเต้นกับชาวบ้านด้วยค่ะ และเขายังบอกว่าการต้อนรับขับสู้ของคนไทยนั้นดีที่สุดในโลกแล้ว ซึ่งเขาบอกว่าเขาเริ่มเล่นสงกรานต์จากแถวๆวัดอรุณนะคะ มีคนเข้าไปคอมเมนต์ว่าสงกรานต์กับคนท้องถิ่นนอกสถานที่ถือเป็นประสบการณ์หนึ่งที่ชาวต่างชาติควรมาลองที่เมืองไทย ไม่ใช่เฉพาะกรุงเทพเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ที่นี่คือที่ไหนและคุณเริ่มกี่โมง ฉันคิดว่าจะไปที่นั่นพรุ่งนี้ และเขาก็เข้ามาตอบคอมเมนต์นี้ว่าเราเริ่มกันตอนบ่าย 2 คนต่างชาติคนต่อมานะคะ คอมเมนต์ว่าเราไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่าวันแรกแล้ว เหนื่อยมากแต่ก็เป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม สุขสันต์วันสงกรานต์ ฉันจะย้ายมาอยู่ที่นี่ในเดือนมิถุนายน และสำหรับตัวแม่ตัวมัมอย่างแดนนี่อินแบงคอกนี่เป็นสงกรานต์ครั้งแรกของเธอค่ะ เธอเตรียมพร้อมมาเป็นอย่างดี มาในชุดสีน้ำเงิน น่ารักมากเลยค่ะ แล้วเธอก็ได้ปลดปล่อยอย่างเต็มที่เลย มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่า อยู่เมืองนอกคุณอาจเป็น CEO อยู่เมืองไทยคุณอาจจะเป็นตัวเอง มีความสุขมากๆนะสาวสวย เรียกว่าชาวต่างชาติหลายๆคนนะคะ เมื่อได้มาสัมผัสประสบการณ์สงกรานต์ที่เมืองไทยแล้ว ต่างก็บอกว่าเป็นปีใหม่ที่ดีที่สุด และอยากให้บ้านของตัวเองมีปีใหม่แบบนี้บ้างค่ะ ในครั้งต่อไป แอดมินจะมานำเสนอเรื่องอะไรบ้าง ทุกคนสามารถกด Subscribe หรือกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ